Double kill. Headshot. Double kill. Headshot. Chain headshot.
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับวันนี้เราอยู่กับซีรีส์เก่าของเรานะครับผมนั่นก็คือซีรีส์สนิมหรือว่า PBNC5 นั่นเองนะครับเป็นซีรีส์ที่นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผมเพื่อเป็นซีรีส์ที่ทางประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะทำขึ้นมาเพื่อฉลองการแข่งขันนั่นเองนะครับแข่งขัน PBNC นั่นเองนะครับผมของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับผมเนาะซีรีส์ตัวนี้เป็นซีรีส์เก่าแล้วนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ ค่อนข้างที่จะเท่ด้วยแหละ คือคอนเซ็ปต์มันเท่อะคือลายสนิมอะไรอย่างเงี้ย เนาะแต่เรื่องของเอฟเฟกต์อาจจะยังไม่ได้มีในสมัยนั้นแต่ปืนถือว่าเท่มากนะบอกเลยไม่ว่าจะเป็นลูกซองสนิมคิดสนิมอักสนิมคือ เท่นะครับมันไออารมณ์แบบจับปืนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าสมัยนี้ถ้าเกมจับซีรีส์ตัวนี้มารีเมคเงี้ย อาจจะทำให้แม็กแบบว่าให้แม็กกับตัวปืนมันอาจจะมีร่องรอยของการแบบ ชิ้นส่วนปืนหายหรือว่าชิ้นส่วนเป็นรูอะไรอย่างเงี้ยเผยให้เห็นตัว อะไรกลไกข้างในปืนอะไรเงี้ยคือบ่งบอกความเป็นสนิมเงี้ยมันก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับซีรีส์PBNC5 นะครับหรือว่าซีรีส์สนิมของเรานั่นเองซีรีส์นี้คือไม่เห็นแล้วล่ะนานละนานๆ GM จะมาขายนะครับสำหรับซีรีส์ตัวนี้นะครับผมไม่เห็นละอันนี้ผมมีในคลังไปค้นเจอมาเนาะกำลังนั่งคิดอยู่กูทำคอนเทนต์อะไรดีวะ ทำอะไรดีวะอะไรเงี้ยก็ไปเจอซีรีส์นี้มาก็เลยว่าเอาจับซีรีส์นี้ไปเล่นเลยละกันนะครับผมเนาะ ก็แต่ก็ไม่ต้องสิ้นหวังอะไรมากครับเพราะว่าสำหรับค่ายเซเปโต้เราเนี่ย อะไรที่มันแรงๆเนี่ยพี่แกขายหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในอนาคตมีโอกาสที่จะมาแน่นอนนะครับมาแน่นอนแต่มาตอนไหนกูก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เพราะว่าพี่แกขายหมดครับขายหมดจริงๆครับอะไรที่แรงพี่แกจับมาหมดนะครับแกไม่สนนะครับผมเนาะ โอเคครับก็นี่คืออาร์คสนิมนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมส่วนเรื่องของ status ก็จะเหมือนเดิมไม่มีการเพิ่มใดๆทั้งสิ้นเอฟเฟกอะไรไม่มีนะครับไม่มีครับมีแค่ลายอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับกระสุนนี่ก็คือ40นัดเองนะครับกระสุนมีให้40นัดเองนะนี่เก่ามากเลยนะกระสุน40นัดนะครับผมเนาะ damage 28หน่วยอัตรากระสุน92อัตราความแม่นยำ48หน่วยนะครับ aim speed ที่84นะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนที่ 57/48 นะครับระยะยิงอยู่ที่100นะครับผมโอเค แค่นี้แหละไม่มีอะไรอ่ะจบแล้ว <laughs> ส่วนฉายาเนี่ยเราก็ใส่เป็น ลั่น4จะใส่เป็นลั่น4ก็ได้นะหรือว่าจะใส่เป็นแบบ ลั่น3อะไรอย่างเงี้ยได้อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ บางคนก็ใส่เป็นลั่น3อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดเลยนะผมไม่ได้บังคับครับผมแต่ส่วนตัวผมใส่เป็นลั่น4นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราเอาไปเล่นในห้องกันดีกว่าเลยนะครับผมไปโอเคครับผมตอนนี้เราเข้าห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือหน้าตาของอาร์คสนิมนะครับผม อันนี้เก่ามากเลยนะกระสุนอยู่แค่40นัดเองอะส่วนกล้องไม่มีการเปลี่ยนนะไม่มีอะไรเปลี่ยนได้ทั้งสิ้นมีแค่ลายอย่างเดียวนะเห็นไหมนี่คือแม่งเก่ามากเลยนะนี่ซีรีส์เก่าแบบเก่ามากเลยอะ40นัดอะ เราก็ไม่ได้เล่น โอ้โหตกใจหมด
Double kill.
โอ้ยผายเอ้ยแล้วครับผมเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าจะหาห้องได้นั้นยากมากครับพูดเลยว่าแม่งโคตรยากเลย ก็ได้ด่านชิงธงนะครับหรือว่ายึดจุดมาพอดีเลยนะ
Headshot.
โอ้มาแตกว่ะ เอาระเบิดไปอุ้ยด่านนี้ก็ค่อนข้างที่จะพอดีกับอาร์คอยู่นะ อาจจะต้องยิงไกลหน่อย จริงๆอยากเข้าในระยะใกล้นะแต่เดี๋ยวก่อน เอ้า ไปโดนได้ยังไงวะ ไปลุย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 ขึ้นฝั่งนี้สิขึ้นฝั่งนี้ ตายไป ตายไป อุ้ย เออตายนะสุดท้ายพอดีวะ <laughs> แต่จริงถ้าเรายิงให้โดนตั้งแต่ช่วงแรกๆมันก็จบแล้วล่ะแต่เรายิงไม่โดนไง เลยต้องจบด้วยพกอะ ทันวะล้านไม่ทันวะ
Double kill.
เพิ่มเรื่องกัน ตายไปโหเลยเหลือ20ป่ะ เอาระเบิดไป อุ้ยอุ้ย โห เก็บไป2ตัวโอ้โห
Headshot.
ยังไงก็ต้องยิงระยะกลางกับไกลนะอาร์กอะ
Chain headshot.
โอ้ยเกือบตายแล้วนะน่ะ
Double kill.
เอาถ้าจะได้ดักแถวๆนี้ให้ผมดูทรงอะนะ อุ้ย
Headshot.
ไปฟังไปฟัง
Double kill.
ฟันไม่โดนชิบหาย เอาเบียร์ไปกินสักแก้วไป โอ้โหโดดไม่ออกเลย
Double kill. Triple kill.
เอา
Chain stopper.
โอ้โห มันยิง ไม่ค่อยตายว่ะ <laughs> ได้แบบตัวตายตัวอ่ะ ไอ้ที่ยิงไม่ตายชิบหายเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Blue team win.
เมื่อกี้นี่โดนเตะเลยนะ ไอเราก็งงเฮ้ย ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งนะเพื่อนเตะทำไมวะ ยิงไม่ตายด้วย
Helmet protection.
แล้วก็อาจจะต้องเล่นในระยะไกลนะครับผม อันนี้ขึ้นอยู่กับความชำนาญเลยนะ บางคนถ้าชำนาญมากๆนะเขาก็เดินยิงได้เลยแต่เราไม่ได้เล่นอักบ่อยอะนานๆที่เราเล่นอะ เราก็อยู่บ้านก็ได้อยู่บ้านแล้วคอยตอดเอา แต่กระสุนมันน้อยไปหน่อยนะกระสุนมันน้อยมันเป็นรุ่นเก่า กระสุนจะน้อยนะ มีกี่แม็กก็หมดแล้ว
Headshot. Chain headshot.
ก็ดัก2โซนนะดักโซนนี้กับโซนนี้ โอ้โหยิงกูแตกเลยโอ้โหฝั่งน้ำเงินยั่วเยี้ยเลยวะ
Headshot.
เอาไป
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โหยิงกูแตกเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยติดไอ้เชี่ย
Double kill. Headshot. Chain headshot.
โอ้โหสองหัวแล้วว่ะ กระทา อุ้ยไม่ทันว่ะระยะมันแคบกว่าระยะมันแคบอะช่องมันแคบกว่าเราเล็งไม่ทัน มันอยู่ช่องเนี้ยเราเล็งไม่ทันเราเล็งไม่ทัน วันยิงไม่กี่นัดจะหมดแล้วว่ะเพื่อน
Chain double kill.
ยิงโดนไข่ม่องวะเนี่ย
Triple kill.
เฮ้ย ระเบิดเต็มหน้าเลย
Headshot. Chain killer.
ขอปืนหน่อยแล้วกันกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมดขอโทษขอโทษ กระสุนพี่เยอะมากเลยบอกเลย เยอะแบบเวอร์
Headshot.
โอ้โหอีกนัดหนึ่งตายแล้วนะอ่าน5แม็กนะ โดน ออกมาดิมาดิ ออกมามาโอ้ยโดนโดนโดน ไม่มีใครเห็นผมละ โอ้โห ได้ยังได้หวยตัวนึงอยู่อ่ะมุมแม่งดีมากเลยมุมเมื่อกี้นะ เขาไม่เห็นผมอะ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
Headshot. Double kill. Headshot.
จะได้หัวรัวๆเลย กระสุนจะหมดกระสุนจะหมดเลย10 วิเลย10 วิ
Chain headshot.
เอาเบียร์ไป
Chain
ได้ตัวหนึ่งพอดี
Red team win.
เจ๋ว